ในที่สุดผมก็ปิดสักทีกับตำนานเทพีสงกรานต์ผีเสื้อสมุทรเนาะทุกคน อ่ะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตำนาน ตำนานเทพีสงกรานต์ โอ้โห ชื่อโคตรยาวอ่ะ เทพีสงกรานต์นั่นแหละอ่ะ เรียกง่ายๆนะ มาดูความสามารถของมันก็เมื่อทอยเต๋าโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้พื้นที่สเปรย์ในระยะตามจำนวนที่ทอย แล้วก็เมื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมยมาเบิล มีป้องกันขโมยมาเบิลให้ด้วย แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ สองแลนด์มาร์คขึ้นไปโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เก้าสิบ เลยเหรอ เอาใหม่ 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 ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุก รัวไปหน่อย รัวไปหน่อย ขอโทษที แล้วก็ทุกโอกาสการทอยเต๋าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์เนาะ เมื่อไม่แสดงผลเติบโตบวก สิบห้า เนาะ ชาร์จสูงสุด สองขั้น แล้วก็เมื่อเริ่ม turn รับคืน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างทั้งหมด แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ่าย แปดสิบห้า ของค่าผ่านทางพื้นฐานและสลายพื้นที่ดังกล่าวนะ อืม บอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเล่น อ่า ตัวละครที่มีความสามารถสลายเนาะ อืม ผมเคยหาไอ้ฮิวด้านะ แต่ก็หาไม่ ไม่ได้ ไม่ปิด อ่ะ เว้นนี้ โอ้โห อยากได้รองเท้าโขมาก แต่เพชรไม่มีแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร มารอบหน้าก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ย ผมมีเซตจี้ประมาณนี้ผมก็ว่าผมไหวนะ โอเค <laughs> มีอันนี้ทับกันหน่อย แต่ไม่เป็นไร อร่อยเหมือนเดิม อ่ะ วันนี้ <laughs> พูดพร่ำทำเพลง มา ผมลงหลีกเลย ผมไม่กลัว อ่ะ ด่าน เฮ้ย เดี๋ยว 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 หัก หักหลบ หักหลบแป๊บ ด่านหน่วยไม่ได้ ด่านใหม่คือ ด่านใหม่มันเล่นยาก โอเค ไม่เป็นไร ด่านอื่นแล้วกัน ขออภัยด้วยว่าจะลงหลีกโชว์ ด่านใหม่มันเล่นยากเนาะ มัน ถ้าเอาไปเล่นก็เหมือนว่าเอาแค่พื้นที่สเปรย์อะ เอ้ย สเปรย์ก็ระบายสีไม่ได้ เออ ต้อง ต้องขอแบบไม่เล่นนานใหม่แล้วกัน อ่ะ ตอนนี้มาเจอกับ อืม อีโวสวิชชิมุนเนาะ โอ้ย ตัวที่คิดถึง อ่ะ สเปรย์ออกไหมวะ ลืมดู ออกนะ แต่เราทอยเซลออก สิบสองเนาะ แบบนี้ไม่ดีเลย อ่ะ มาตรงนี้ก่อน โอ้ย <laughs> เป็นก่อนลอยฟ้านี่มันไม่ออกหรือไงเนี่ย เอา โอ้ แบบนี้ เอา สเปรย์ไม่ออกเหรอ เดี๋ยวมันทำไมไม่สร้างแลนด์มาร์กอะ อะไรนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ้าก่อ เมื่อกี้เราก็ผ่านมาจุดสตาร์ทแล้วนะ อะไรวะ เดี๋ยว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  มันเกิดอะไรขึ้น อ่า ขังคุกเราออกเนาะ เมื่อสร้างแลนด์มาร์คเกินสอง สองหลังเนาะ ขังคุกเราจะออก ขังฝ่ายตรงข้าม อะไรเนี่ย โอ้โห เกม ไม่เป็นไร เราจะลองสลายเขาดูนะ อ่ะ แล้วชาร์จโล่เราไม่ค่อยออกด้วย เขามีไอ้กุหลาบ ออกไหมชาร์จโล่เราอะ ไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกเราก็จะไปสลายไม่ได้นะ เออออกแล้วออกแล้วมา เราจะลองสลายเขาดู เดี๋ยวเราเบิ้ลกี่ทีแล้วเนี่ย ทรงหลอนไปหมดแล้ว อ่ะ กดสลาย อุ้ย ตังค์ไม่ค่อยมีด้วยอ่ะ เวรกรรม ตังค์ไม่มี ตังค์ไม่มี เราเล่นด่านอะไรเราไม่เตรียมการเอาซะเลย อ่ะ เขาจะไปไหนอ่ะ กูลงนั้นเลยเหรอ จะบอกนะว่าทอยสองอ่ะ เต่าแตกแล้ว หก โอเค เรียบร้อยแบบนี้เขามีกันวิกปะ เหมือนจะไม่มี จบเลยเนาะ จบเลย เราไม่เล่นแล้ว เออ ไม่สลาย เรียบร้อย เป็นไง โอ้โห รู้สึก ได้มาแล้วรู้สึก โห ชอบนะ ดูเล่นแล้วโหดดีอะ ไอดีเนี้ยเป็นไอดีสำรองเราอะ ไม่ค่อยมีจี้ ไม่ค่อยได้หาเพชรเอาไว้ทำอีเวนต์อยู่แล้ว บางทีก็เข้า เข้ามาเล่น บางทีแบบไม่เข้ามาเล่นสองสัปดาห์ก็ว่าได้อะ ไอดีนี้ อ่ะ อีกสักด่านไป ด่านเมื่อกี้มัน อ่ะ ด่านเมื่อกี้มันได้เงินน้อยอะ สลายยาก มาด่านนี้แล้วกัน ด่านเนี้ย อ่ะ เทพีสงกรานต์ โอ้ อยากได้ในไอดีหลักเลยแต่ว่า ยังดีกว่า <laughs> เรารอตัวใหม่ๆดีกว่านะ เพราะว่าเรามีเอาไว้อีกหนึ่งไอดี แล้วอีกไอดีก็ไปทำตัวอื่นดีกว่า อืม ไปเล่นหลากหลาย ไม่จะได้ไม่เบื่อ เจอเดทนะ อุ้ยเดท เราทอยคนแรกได้ ก็มีสิทธิ์แพ้นะ เพราะว่าเราเออ เพราะว่าเขาจะลบพื้นที่เราได้นะ แต่เรามีอ่า กันขโมยมาเบิลนะ อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่เขามีกันวิกปะ อันนี้กันวิกใช่ปะ กันวิกปะ เนี่ยถ้ามีรองเท้าโคนี่น่าจะขังเขาได้เลยอะแต่เราไม่มีไง แต่ไม่เป็นไร กลัวที่ไหนอะเรามีสลายอะ ใช้สลายก็ได้อะ โอ้ยเนี่ยประเทศเขานี่น่าปวดหัวจัง วิธีการเจออ่าพวกเดนนะให้ทอยไปอ่าหลุดระยะสิบสองช่องหน้าหลังเนาะ ยังไงก็ เนี่ย ประมาณอ่า ในระยะสิบสองช่องของเขาเผื่อเขาไม่เหาะนี่ไง ถ้าเขาเหาะเราเขาก็อาจจะโดน <laughs> เราก็อาจจะโดนแต่ถ้าไม่เหาะก็ เราก็จะไม่โดนเขาโจมตีหนึ่งรอบ โดนไปแล้วหนึ่งขั้น หมด เขามีสาบด้วยนะตัวนี้เอาแล้วป้องกัน <laughs> ป้องกันไม่ออกโอ้ย แย่สุดๆแย่สุดๆอย่าให้เขาสาบออกเรามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายสามสิบ เอ้า ไม่มีเหรอ อ๋อตอนแรกคิดว่ามีตอนแรกมันอยู่ในออฟนี้ <laughs> โอ้ยโดนแน่นอนนะ <laughs> เขาถอยไม่ออกถอยไม่ได้ โอกาสของเรามาถึงแล้ว เออสวย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยเขามีโดนว่ะแบบนี้ แบบนี้ลำบากนะเขามีโดน ไงดีวะ ถ้าสลายโดนเข้าไปนี่ค่อนข้างยากอยู่นะ ทุกคน คิดไม่ออก ไม่อยากเสียวาร์ปอะ ไปตรงนี้ก่อน โอ้ยโยนระเบิดอีก ลงอีกรอบป้องกันไหมไม่ป้องกันอ่ะตายเออตายไปตายไป <laughs> โยนเนี่ยเขาเรียกโยนเกมอ่ะขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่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  <laughs> มันมีโดนมันมีโดน มันมีโดนอ่า มาขอด่าน นี้เป็นด่านเอาด่านอารีนาอารีนาเมืองแพงอีกเอาด่านเลยดีด่านนี้แล้วกันเนี่ยด่านนี้ ด่านนี้มีป้องกันแต่เราไม่กลัวเมื่อกี้เราโยนเมื่อกี้เรามีสิทธิ์ชนะนะถ้าไม่โยน โยนทำไม มามามา โอ้เจอเมเลียวเอ้ย skill เหมือนกันนะมีสเปรย์เหมือนกันด้วย มีกันวิกด้วย โอเค เราได้เล่นเป็นคนแรกนะ เขามีกันวิก โอเคมา ชาโล อ๋อลงดิ มันได้มัน มันไอ้ ไดเมนชั่นหลอก ตรงนี้ อุ้ยสี่เลยเหรอ อืม ถอยไปไหนดีล่ะทีนี้ ต้องเจ็ด สวย มาตรงนี้ มาตรงนี้ เขามีโจมตีอยู่นะเราประมาณไม่ได้ เรามาอันนี้ก่อน โอ้ย ไดแมนเราออกดีจังวะ โอ้เชิญเราไปแล้วหนึ่งรอบ จะมาป้ายสีเราหรือเปล่า ตอนนี้เขายังไม่ ใช้โดรนนะเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะ ป้ายสีเขา <laughs> อืมตอนนี้ อ่าเขายังไม่ใช้โดรนเนาะ อ่าสามเมืองสามหลังนั้นมันจะเป็นของเรา ป่ะ อืม เบิ้ลสองไปก่อนใช่ปะ เบิ้ลสองสองได้ไหมสองสวย ตรงนี้ก่อน โอเคมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะขอเจ็ด เจ็ด โอ้ยชิบหายแล้ว ลืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลืมไป ลืมไป ไม่เป็นไรเราเจอแล้วเราเจอพื้นที่ชนะเราแหละ เหมือนเขาทอยอะไรของเขาอะเนี่ย ระบายไปดิระบายไปดิ ระบายไประบายไป อะไรของเขาอะ โอ้โหเขาไม่มีพื้นที่ให้สลายเลยอะ แต่เขาติดกุหลาบไปแล้วอะเขาทำอะไรได้อะ จบเลยละกันเขาติดกุหลาบไปแล้วอะ อ่ะมา เขาทำอะไรไม่ได้แล้วอะ แบบเนี้ย ออโต้ไปแล้วอะ <laughs> เนี่ยพื้นพื้นที่สเปรย์มันโคตรเอาอะ อ่ะอ้าวอ้าวยังไง ยังไงยังไง ติดติดอันนี้อยู่ดี ติดกุหลาบเราอยู่ดีอะยังไง เขาทำอะไรอะ เดี๋ยวนี้พื้นที่ของใครเนี่ย โอ้ยแล้ว โอ้โหไม่เบิ้ลเบิ้ลอยู่เบิ้ลอยู่ โอ้ย แบบนี้ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเต่าแตกโอเค ชนะ ไป สี่ก็สี่เถอะจบ โอ้โห ยื้อนานอยู่นะเนี่ยโอเคก็ ถ้าต้องแบบเพ่งหน่อยอ่ะเพื่อจะแบบเล่นตัวนี้ให้มันชนะเนาะต้องเพ่งหน่อย โอเคโอ้ยเล่นสนุกชอบอยู่นะชอบชอบชอบ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้ด้วยเพื่อผมจะได้เปิดสร้างรายได้ให้ได้นะไปละคลิปนี้ไปแล้ว